จับตาสถานการณ์สงครามเย็นรอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะครับที่ล่าสุดนั้นกูรูมหภาคที่เป็นถึงอดีต ซี ไอ เอ ด้วยเนี่ยได้ออกมาเตือนว่ามันมีอยู่ศึกหนึ่งนะครับที่เขามองเห็นว่าสหรัฐนั้นเสียเปรียบมากๆเลยนั่นก็คือสมรภูมิการจัดการทรัพยากรเกี่ยวกับนิวเคลียร์เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์สงครามนะครับที่จะเจาะลึกไปในสมรภูมิการจัดการทรัพยากรเกี่ยวกับนิวเคลียร์จากนักวิเคราะห์มหภาคชื่อดังและเป็นถึงอดีต ซี ไอ เอ อีกด้วยนะครับอย่างคุณจิมริกาดที่ในประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็เคยคลุกคลีกับเรื่องนี้มาโดยตรงด้วยนะครับก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในภาพรวมของทั่วโลกนั้นคุณอยู่ในจุดที่ถือว่าท้าทายมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สองขั้วอำนาจใหญ่ๆของโลกนั้นเนี่ยกำลังขึ้นมาขัดแย้งกันขึ้นมาปะทะกันก่อสงครามกันในหลายๆมิตินะครับฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐอเมริกาส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือมีรัสเซียกับจีนเนี่ยที่จับมือกันเป็นผู้นำสำคัญมันก็เลยทำให้บรรดานักวิเคราะห์มหภาคหลายๆคนเนี่ยออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าเหมือนเรากำลังอยู่ในเส้นทางไปสู่สงครามใหญ่ยังไงอย่างนั้นนะครับหลายๆอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตก่อนเกิดสงครามโลกเกิดสงครามเย็นเนี่ยมันก็ดูสอดคล้องกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับมันก็เลยทำให้ช่วงเวลาต่อจากนี้อีกหลายๆปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ความไม่แน่นอนเนี่ยสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็โยงใยส่งผลโดยตรงมาสู่การลงทุนโดยเฉพาะในปีหน้าที่ลูกพี่ใหญ่อย่างทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนขั้วพรรคการเมืองอีกด้วยจากทางฝั่งเดโมแครตมาเป็นฝั่งริพับลิกันที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่สองเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนมากมายรออยู่นะครับหลายๆคนก็จับตาว่าไอ้แต่ละศึกสงครามเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าสงครามเศรษฐกิจนะครับที่จะมีการตั้งกำแพงภาษีอย่างใหญ่หลวงเลยต่อหลายๆประเทศแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าจับตาไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสมรภูมิสงครามฮอตวอร์นี่แหละครับที่ใช้อาวุธยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยที่ตอนแรกคนก็คาดการณ์ว่าพอโดนัลด์ทรัมป์เข้ามานั้นก็น่าจะเข้าสู่ช่วงพักรบนะครับสงบสุขกันสักพักหนึ่งแต่ว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือเหตุการณ์ในสมรภูมิต่างๆนั้นกลับดูดุเดือดดูรุนแรงขึ้นนะครับ อะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นในปีนี้ เริ่มตั้งแต่การที่อิสราเอลกับอิหร่านนั้นเนี่ยเปิดศึกยิงกันโดยตรงนะครับ มีการสังหารผู้นำคนสำคัญกันมากมายเลยในปีนี้ หรือว่าจะเป็นการปฏิวัติในซีเรียนะครับที่ถือว่ามีความขัดแย้งที่ยืดเยื้อกันมาอย่างยาวนาน ก็มามีการตัดสินผลในช่วงนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้มีใครคาดการณ์มาก่อน หรือว่าจะเป็นในสมรภูมิของยูเครนรัสเซียเนี่ยก็มีการเอาอาวุธขั้นสูงออกมาใช้กันแล้วนะครับ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลกอย่างทางเอเชียเราเองเนี่ยก็ได้เห็นความคุกรุ่นในคาบสมุทรเกาหลีนะครับที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ไม่ได้เคยขัดแย้งกันขนาดนี้มาหลายปีแล้ว ซึ่งก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายพื้นที่รอบโลกนั้นก็ต้องลุ้นๆกันเลยทีเดียวว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ อย่างไรก็ตามนะครับมันจะมีพื้นที่อยู่จุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนัก นั่นก็คือเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองในแอฟริกานะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ผู้คนจะไม่สนใจเพราะว่าด้วยขนาดเศรษฐกิจของพวกเขาที่เล็กมากๆ ก็ดูจะไม่ได้มีบทบาทมากมายต่อเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองโลกนะครับแล้วก็ลำพังเองเนี่ยก็อย่างที่เล่าไปเลยก็คือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศใหญ่ๆเนี่ยมันก็ดูปวดหัวมากพอแล้วนะครับจนแทบจะไม่ได้มีพื้นที่ให้ไปสนใจในฝั่งของแอฟริกาเลย แต่กลับกันนะครับคนที่เป็นกูรูสงครามแล้วก็เป็นถึงอดีต ซี ไอ เอ อย่างคุณจิมริกาดเขาบอกว่าเฮ้ยคุณจะมองข้ามแอฟริกาไม่ได้เลยนะเพราะว่าในพื้นที่นี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆในการดูสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจนะครับและจิมเขายังบอกอีกนะครับว่าความวุ่นวายทางการเมืองในแอฟริกาตลอด สี่ห้า ปีหรือว่าหลายปีที่ผ่านมานั้นมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีมหาอำนาจอยู่เบื้องหลัง เนื่องจากว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยมักจะเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญนะครับมีแร่หายากจำนวนมากที่จะใช้ในเทคโนโลยีขั้นสูงหรือว่าใช้กับอาวุธนิวเคลียร์โดยเฉพาะในประเทศไนเจอร์นะครับเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกที่ปีที่แล้วนั้นมีรัฐประหารเกิดขึ้น ซึ่งก็นั่นแหละฮะถ้าคุณฟังแค่พาดหัวเฉยๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะไม่ได้สนใจข่าวนี้นะครับแล้วก็ถ้าขยี้ลงไปอีกเนี่ยหลายคนไม่รู้จักประเทศที่ชื่อว่าไนเจอร์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าประเทศนี้เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งยูเรเนียมที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะของทางฝั่งตะวันตกนะครับทำให้จิมริกานั้นเขาก็ตั้งข้อสงสัยทันทีเลยนะครับว่าเรื่องของการปฏิวัติในปีที่แล้วเนี่ยเป็นไปได้สูงที่จะมีการใส่ไฟจะมีการแทรกแซงจากทางรัสเซียเกิดขึ้น แล้วถ้าพูดถึงประเทศไนเจอร์เองเนี่ยจิมริกาเขาก็แชร์เลยนะครับว่าเขาเคยมีประสบการณ์โดยตรงสัมผัสกับประเทศนี้เคยไปทำงานในประเทศนี้มาแล้วด้วยนะครับเขาบอกว่าครั้งหนึ่งนะครับที่เขาทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของ ซี ไอ เอ เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปประจำการในประเทศไนเจอร์นะครับในฐานะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Citibank นะครับซึ่งตอนแรกที่เขาไปเนี่ยเขาก็ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าดูจากบรรยากาศอะไรต่างๆเขาก็งงมากว่าเขามาทำอะไรที่นี่นะครับอย่างที่บอกเลยว่าไนเจอร์นั้นเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก แล้ว Citibank มาเปิดสาขาที่นี่มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันสุดๆ แต่ว่าพอเขาไปอยู่ที่นั่นได้ไม่กี่วันเนี่ยอาวุโสที่ประจำการอยู่ที่นั่นมาก่อนหน้านั้นหลายปีเนี่ยก็รู้ทันทีว่ายังไงเนี่ยเด็กที่เพิ่งมาใหม่อย่างจิมริกาเนี่ยต้องงงแน่นอนว่าเออมาทำอะไรที่นี่นะครับทางอาวุโสเขาก็ตอบโดยไม่ต้องถามเลยว่า งานของคุณหลักๆที่เนี่ยเนี่ยคือการจับตาการส่งแร่ยูเรเนียมของไนเจอร์ไปฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากว่าฝรั่งเศสที่เป็นผู้นำด้านเตาปฏิกรณ์ของแร่ยูเรเนียมเนี่ยจะต้องพึ่งพายูเรเนียมจากทางไนเจอร์เป็นหลักนะครับอ่ะก่อนจะไปเจาะลึกอะไรต่างๆเนี่ยมาทำความเข้าใจโครงสร้างภาพใหญ่ของยูเรเนียมทั่วโลกกันโดยสังเขปก่อนนะครับจะได้เข้าใจว่าเรื่องราวการปฏิวัติไนเจอร์เนี่ยทำไมมันยิ่งใหญ่ต่อโลกนี้ขนาดนั้นก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูเรื่องของแหล่งแร่ยูเรเนียมทั่วโลกแบบคร่าวๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองว่าสองขั้วมหาอำนาจเนี่ยมีความสูสีกันในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับจิมริกาดเขาอธิบายว่าความจริงแล้วเนี่ยยูเรเนียมที่ได้มาจากแต่ละแหล่งนั้นเนี่ยมันมีคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับกล่าวคือแหล่งแร่ส่วนใหญ่ที่อยู่ฝั่งประเทศตะวันตกนั้นเนี่ยจะมีความเข้มข้นของ ยู สองสามห้า ค่อนข้างต่ำนะครับก็จะตีเป็นเกรดของ แอล อี ยู นะครับซึ่งยูเรเนียมชนิดนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมกลุ่มของพลังงานเอาไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้นะครับแต่ไม่สามารถใช้ทำอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องใช้ตัวของ เอช อี ยู นะครับที่จะมีความเข้มข้นของ ยู สองสามห้า เนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยูเรเนียมคุณภาพสูงนี่แหละส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมาจากทางเหมืองแร่ของทางกลุ่มบริดจ์นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของรัสเซียคาซัคสถานอุซเบกิสถานรวมทั้งยูเครนที่เป็นพื้นที่ของสงครามในตอนนี้ด้วยส่วนอีกพื้นที่ที่ถือว่าเป็นแหล่ง เอช อี ยู ที่สำคัญนะครับก็จะอยู่ในแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นไนเจอร์ที่พูดถึงไปมีนามิเบียมีเซาท์แอฟริกาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยจำเป็นจะต้องนำเข้าแร่ยูเรเนียมจำนวนมากแล้วก็หลักๆก็มาจากทางรัสเซียด้วยนะครับถึงแม้ว่าถ้าดูจาก map เนี่ยจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกากับแคนาดานั้นมีแหล่งแร่ยูเรเนียมรวมกันเนี่ยเกือบครึ่งโลกนะครับแต่ว่าไอ้แร่ที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้ได้ดีขนาดนั้นทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้แต่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ใช้แร่ยูเรเนียมที่ผลิตเองในสหรัฐเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยแล้วใหญ่เลยครับคนที่เป็นผู้นำเรื่องของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในโลกนี้เนี่ยหลักๆมีแค่สองประเทศก็คือรัสเซียกับฝรั่งเศสนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาที่ดูจะมีเทคโนโลยีขั้นสูงมากมายนั้นเนี่ยแต่ว่าการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์นั้นดูจะติดขัดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของการ go green อะไรแบบนี้เรื่องนี้แหละก็เลยกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้บรรดากูรูมาโครที่จะมีความเอียงไปทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยมักจะมองว่าเรื่องของโลกร้อนนั้นมันเป็นการกุเรื่องขึ้นมาของผู้ไม่หวังดีนะครับเพราะว่าปลายทางแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้การพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีด้านสงครามของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องหยุดชะงักไปบางส่วนแต่นั่นแหละครับไม่ว่าเรื่องโลกร้อนจะจริงหรือไม่จริงแต่ว่าถ้าดูในหน้างานตอนนี้เนี่ยถือว่าทางฝั่งตะวันตกนั้นดูจะมีความเสียเปรียบเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพยากรนิวเคลียร์จริงๆนั่นแหละครับเพราะพอ supply chain แยกออกเป็นสองส่วนเนี่ยกลายเป็นว่าแหล่งทรัพยากรสำคัญเนี่ยก็อยู่ในฝั่งของบริดจ์นะครับขณะที่ในโซนของแอฟริกานั้นเนี่ยจิมริกาดเขาก็ให้ข้อมูลนะครับว่าการปฏิวัติไนเจอร์ในปีที่แล้วเนี่ยทางฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกาก็มีความพยายามจะเข้ามาแทรกแซงเหมือนกันแต่ว่า ก็ทำไม่สำเร็จ เขาก็เลยมีความเป็นห่วงนะครับ ถ้าทางฝั่งตะวันตกควบคุมสถานการณ์ในแอฟริกาไม่ได้แบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าตอนนี้รัสเซียได้คุมเกมของสงครามยูเรเนียมได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของลิกาดแล้วเนี่ยเขามองว่าปีหน้านั้นเนี่ยก็น่าจับตามากๆนะครับว่าราคาของยูเรเนียมอาจจะมีความผันผวนรุนแรงแล้วก็พุ่งสูงได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย supply ต่างๆ ก็ถูก control โดยทางรัสเซียแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือความได้เปรียบเสียเปรียบของสงครามระหว่างสองมหาอำนาจนี่แหละครับที่จะเป็นอย่างไร คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ คิดว่าสหรัฐอเมริกาที่ปีหน้าเนี่ยจะนำโดยโดนัลด์ทรัมป์จะแก้เกมเรื่องนี้ยังไง ก็ลงคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในและห้องเรียนนักลงทุนด้านล่างได้เลย ภายในก็มีresearch วิเคราะห์ macro และคริปโตจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็สามารถ add ไปที่ LINE at Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.